เป็นไงเป็นไงเหนื่อยไหมล่ะฮะ เป็นไงซ่าโอ้ ไกลหรือไงนะโอ้ดูดู อุ้ยนั่นอีกกิโลนั่นน่ะเห็นรีบๆนั่นคือกิโลนะ มาเนี่ยเร็ว ทางนี้ทางนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มาเลย ไปไปไปเลย
ดูหนูนะ
เออ แหมเมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลย เมื่อกี้ใครร้องไห้วะ ใส่ปิ้งใส่ปิ้ง ดูวิ่งไม่คอยพ่อเลยดู คอยด้วยวายุคอยด้วย คอย เราไวกว่าคอยคนอื่นด้วยสิ ไม่คอยใครคอยพ่อเลยนะ มึงแพมเพิร์สตุงไหม ช้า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 ๆมามามารองเท้าหลุดป่ะน่ะ ไหนดูสิดูสิเยอะเอารองเท้าให้พ่อดูหน่อยเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ผิดทางแล้ว เอามา เร็ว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  อย่าลงอย่าลงมานี่ ผิดทางแล้วเร็ว stop เห็นไหมเห็นจักรยานไหม เอาไปลงไปลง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  โอ้โห ช้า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  ไปแล้วอู้อู้อู้ ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย